สามปีนะคะ จากเรื่องเกมรักเอาคืนนะคะ กับตอนนี้ละครโคตรเหงาเราสองคนก็จะเป็นแบบ romantic comedy ก็จะเห็นนุ่นในแบบที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อีก feel หนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะอันนั้นมันดราม่าไปเลย
ใช่ค่ะ คือแบบคนชอบให้เล่นดราม่าแต่จริงๆชีวิตจริงก็ไม่ใช่คนดราม่า
อืม
อันนี้มีพ่อแง่แม่งอนไหมคะหรือว่าแบบว่าต้องแบบถูกกันไหมในเรื่อง
ค่ะ ไม่ถูก
เฮ้ย
ก็หันหน้า
คือจบแล้วนะ
ไม่ถูกไม่ถูก
ใช่ครับคือในเรื่องเนี้ยตัวของเราจะมาจับผิดเพราะว่าเขาบอกว่าเขามาแกล้งเป็นพี่เอ่อแฟนพี่ชายเรา
แฟนอืม
ซึ่งเราอ่ะรู้จักพี่ชายเราดีบอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่สเปคพี่ชายเรา
เขามาจับโกหก
ใช่ครับแต่เคมีมันก็จะแบบต่างกันเลยเพราะว่ามันด้วยว่าจานว่ามันเป็น
อืม
romantic comedy อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่อยากให้มันเครียดเยอะพี่นุ่นก็ร้องไห้เยอะแล้วเนาะ
อืม อืม
ในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมา
อย่างพอ
ในละครนะครับตัวจริงเขาไม่
อย่างพอมากลับมาเจอกันความเปลี่ยนแปลงแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอ่ะให้เรารีวิวพี่นุ่นสามปีผ่านไป
ไม่เหมือนเดิมจริงๆอยู่มันแวมไพร์ปะเนี่ย
เอาดี
คือเขาเหมือนเดิมจริงๆเพราะว่า
ๆทำดีทำดี
เราระหว่างที่เล่นละครคือตอนเล่นจบผมก็ว่าเออ
คุณหมอมาเอง
แน่นอนเราก็พูดว่าเฮ้ยขอได้กลับมาเล่นกันอีกนะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันก็แล้วแต่ผู้ใหญ่
จะมีโอกาสได้หรือเปล่า
ใช่แต่ก็แบบ keep in touch กันตลอดเขาชวนไปเล่นไอซ์สเกตไปทานข้าวอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ก็เป็นพี่สาวใจดีที่น่ารักเหมือนเดิม
อืมอ่าแล้ว
ที่เปลี่ยนไปน่าจะเป็นผมมากกว่าใช่เราก็เก็บประสบการณ์มากขึ้นตอนนั้นเป็นเรื่องแรกเลยที่เล่นละครแบบ
อ่า
คิดว่าเรื่องนี้น่าจะแบบสบายตัวขึ้นแล้วก็ ด้วยด้วย
บทไม่ได้เครียดเหมือน
อ่าไม่ได้เครียดแล้วรวมถึงเราก็สนิทกับทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับที่กองไปถ่าย
เรื่องนู้นด้วย
teaser ก็โห
เหนื่อยหัวเราะค่ะ
เหนื่อยนะเหนื่อยหัวเราะมากครับ
เหนื่อยเล่นกันนี่แหละ
อ่ะพี่นุ่นรีวิวรีวิวจอร์จ
สามปีผ่านไป
จากนักแสดงก็กลายเป็นนักมวยไง
คือได้จริง
คือ
อ่าใช่ใช่
ก็เป็นนักมวยไงแล้วก็ก็ จริงๆยินดีด้วยนะ เพราะว่าเขาตั้งใจมากๆ แล้วเขาแบบพอเขาอยากเขาคุยตั้งแต่ปีที่แล้วนี้เขาบอกว่าอยากไปต่อยมวยอ่ะ ได้ไหมอะไรเงี้ยเขากลัวว่าเดี๋ยวจะกระทบอะไรกับถ่ายละคร
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นช่วง period ที่เรากำลังจะถ่ายเอ่อ ซีรีส์อยู่พอดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่จังหวะอะไรเงี้ยแต่ว่า
เขาบอกว่า ได้เลยแต่ อย่าให้หน้าเป็นรอยนะอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ว่าก็คือก็คือจะเห็นว่าเขาก็มีความพยายามในทำที่ ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยค่ะก็เหมือนเห็นเขาโตขึ้นนะโตขึ้นแล้วก็มาเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่เขาบอกเขาก็แบบเหมือน
ค่ะ
feel free กับทุกๆคนด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นนักแสดงร่วมช่องเขาเองด้วยค่ะ
อืมแสดงว่าแสดงว่าพี่จอร์จก็ไม่ไม่เก่งพี่นุ่นแล้วเพราะเรื่อง
ด้วยความที่
ไม่เก่งแล้วครับ มันไม่ได้เก่งตั้งแต่คือถามว่าตอนที่ถ่ายแล้วเอาคืนกันอ่ะคนที่ เราเก่งคือเราเก่งเรื่องบทเรื่องความเครียดหลายๆอย่างคนที่ทำให้เราไม่เก่งคนแรกคือพี่นุ่นนะ
อืม
เขาจะมา อะไรเงี้ยเราก็แบบ
คืออะไรวะ
คือเวลาเราแบบคือพยายาม คือพยายาม entertain อ่ะเรา
ละลายพฤติกรรม
เราโดนเออเราเล่นไม่ได้เราโดนดุมาเราเครียดเราจะร้องไห้อะไรเงี้ยเขาก็จะมาแบบ
อืม
คือปกติปกติอาชีพอาชีพหลักหน้าที่หลักในกองถ่ายทุกกองเนี่ยจะเป็น
อยู่ไหมเป็นไรนะ
entertainer นักแสดงนี่เป็นตำแหน่งรอง
อืมอืม
อย่างเงี้ยเพราะทุกคนเขาอาจจะแบบไม่ค่อยกล้าคุยด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องไป
อืม
ไปสร้างความสัมพันธ์ของคนในกองด้วย
อืม
ด้วยด้วยความที่เป็นแบบว่าคู่จิ้นเรื่องที่แล้วมันพีคมากค่ะเรื่องนี้กลับมาคนคาดหวังเคมีตรงนี้มัน
ถามจริงๆแล้ว love scene เพราะเรื่องที่แล้วมันก็แบบใกล้ชิดมาก
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วแต่ผู้กำกับเนาะ
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ใช่
แต่ก็จะได้เห็นจอร์จถอดเสื้อ
แต่คือ
อุ้ย
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับจริงๆแล้วแต่ผู้กำกับ
ในละครไม่รู้แต่ตอนเนี้ยยังไง
ผมเป็นนักแสดงเขาให้ทำอะไรก็ทำ
อันนี้สูตรมันไซส์ S หรือว่ายังไงอ่ะ
อ๋อจริงๆมาเขามีไซส์แค่นี้จริงๆครับ
เอามีไซส์แค่นี้
ถ้าถ้าถ้าตอนนี้บอกให้ถอดเสื้อ
เอาเอา
โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เออเอาละครยังไง ฝากละครนะคะ
อย่างอย่างพี่นุ่นเองด้วยความที่แบบไม่ไม่ค่อยได้เห็นพี่นุ่นแบบ comedy เท่าไหร่อ่ะพี่นุ่นแบบ
เพราะอย่างเรื่องที่แล้วเราก็
ทุกอย่างคือเครียดหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ สบายสบายตัวค่ะแบบอืมมันก็แบบไม่ไม่ต้องเครียดสะสมไปที่บ้านอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะหนักหนักหัวปวดข้อปวดอะไรเงี้ยโดยที่เราก็แบบมันก็หลุดมาแล้วแต่ว่าบางทีมันก็ห้ามไม่ได้ที่มันเหมือนแบบมันฝังเข้าไปในในในสมองในจิตอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่สบายสบายแต่ว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ก็เชื่อว่าทุกคนเวลาดูแล้วมันจะอมยิ้ม
อืมอืม อืมจริงๆพี่รู้สึกไงหลายคนจะคาดหวังกับเราว่าต้องเล่นบทหนักๆอย่างเดียวพอมาเล่น comedy คนก็รู้สึกว่าเออใช่นุ่นวรนุชเหรอ
ก็จริงๆนักแสดงก็ควรจะเล่นได้ในทุกๆบทนะคะก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ง่ายถึงแม้ว่าจะดูว่าเออมันเป็นละครสบายๆแต่ก็ไม่ได้ง่ายนุ่นว่า ล่าสุดที่กึ่ง comedy หน่อยน่าจะเป็นวุฒิลังนักข่าวซึ่งแบบก็นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะอีกแบบนึง อีกแบบนึงอืม
ให้ฝากเลยครับพี่นุ่น
ครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับโคตรเหงาเราสองคน LonelinessSociety นะครับเป็นละครแบบ
ค่ะ
ดูง่ายชิวๆอยากให้ทุกคนที่เหงา มาดูแล้วด้วยกันเพราะว่าจะได้อมยิ้มไปด้วยกันครับ
ค่ะ
มีชื่อเรื่องสักหน่อยไหมครับ
พี่นุ่น
ฝาก
อ๋อเหรอเหรอเหรอนึกว่าจะให้ทางส่งมาแล้ว
<laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยจะได้ปิดไปเลย
โบบะอันนี้จังหวะนี้ได้แล้วโบบะ
เชิญชวน
ค่ะก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะเห็นนุ่นในอีกอีกบทบาทหนึ่งค่ะก็อยากจะให้ติดตามกันนะคะเยอะๆค่ะปีหน้าแน่นอนค่ะกับโคตรเหงาเราสองคนค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
อินเสิร์ต